สวัสดีครับทุกคน อ่าเยี่ยมบ้านนโมฮะเช้านี้ต่อ ทักทายนโมก่อนครับผม เด็กดื้อเด็กดื้อ นู่นคุณแม่ โมเม สวัสดีหน่อยครับคุณแม่ สวัสดีหน่อยเร็ว ไหนนโมไหนนโม โอ้นโมอิ่มแล้วเหรอ มาแล้วมาแล้ว น่าน่า นโมจอมซนนะครับเนี่ยนโมขี้ดื้อ สงสัยจะอิ่มแล้วเนี่ยนโมดื้อๆดูมือเขา หาเล่นไปทั่ว อ่ายืนโชว์หน่อยดิโชว์หน่อยยืนหน่อย อ่ะ อ๋อหนูจะออกเหรอ หนูอยากไปเที่ยวเหรอ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่ควานมา เดี๋ยวพี่ควานมาพาไปเดินเล่นนะพี่ควานไปตัดหญ้าอยู่ตอนนี้ ไปหาหญ้าไปหาอาหารให้หนูอยู่เดี๋ยวมา นโมอยากออกไปเที่ยวแล้ว เออนโมนโมอ้วนตุ๊เลยนโมอ้วนตัวกลมเลย ยืน action สวยๆหน่อย ยืน action โชว์หน่อยสิ นอนหน่อยนอนหน่อย ไม่มีอะไรมาให้เลยไม่ ไม่อยากทำเลยนะนี่อ่ะต้องมี ต้องมีกล้วยมาล่อเหรอ ต้องมีข้าวหลามเหรอ นั่น นอนหน่อยนอนโชว์หน่อย วันนี้กิน กินหญ้าจนอิ่มแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็นอนเล่นแล้วนี่ ฮัลโหลฮัลโหลนโม ฮัลโหลฮัลโหลนโม อ่า นโมก็สองขวบแล้ว แต่ก็ยังกินนมแม่อยู่ เดี๋ยวก็จะ ทำการแยกเอาไปฝึกเร็วๆนี่แหละ เดี๋ยวจะเห็นเขาอยู่คนเดียวแล้วอยู่ตัวเดียวอยู่เชือกเดียว ช้างบ้านก็จะเรียกเป็นเชือกนะครับช้างบ้านจะเรียกเป็นเชือก ช้างป่าก็จะเรียกเป็นตัว ช้างหนึ่งเชือกช้างสองเชือกเงี้ยช้างป่าก็ช้างหนึ่งตัวช้างสองตัว นโมนี่เป็นช้างเพศผู้นะฮะนี่มีเริ่มมีงาเล็กน้อยออกมาแล้วเนี่ย เป็นช้างพลายแล้วนี่เริ่มมีงาเล็กๆนะงาเล็กๆนี่มีงาเล็กๆออกมาแล้ว เป็นช้างพลายแน่นอน นี่เห็นไหมงาเขานี่เล็กๆนี่ แต่ช้างเพศผู้ไม่มีงาก็จะเรียกว่าช้างสีดอ ที่เห็นสั้นๆบางเชือกก็สีดอก็มีงาเหมือนกันแต่เขาไม่เรียกงาเขาเรียกว่าขนาย ขนายจะไม่ยาวเหมือนงาครับ งานี่จะยาวออกตัดมาแล้วก็ออกยาวออกได้อีกเหมือนพี่ทองผาภูมิตรงนู้นนะครับ เขาเรียกว่าช้างพลายมีงาอย่างเงี้ย เป็นช้างเพศผู้เงี้ยมีตัดแล้วก็สามารถงอกออกมาได้เหมือนเล็บเหมือนผมเรานี่แหละฮะ แต่ถ้าเป็นขนายช้างสีดอเพศผู้มีงามีขนายนั่นก็ มันจะไม่ยาวอย่างนี้นะครับจะไม่ยาวออกมาเหมือนงา น้องนโมเป็นช้างพลาย โอ้อ้วนจังเลยนะโม มีควานเขาไปตัดหญ้าอยู่ฮะ ไปหาอาหารให้ช้างนี่นะครับวันๆนึงก็อยู่กับช้างไม่ได้ไปไหน วันนี้ไม่มีเพื่อนมาเล่นด้วยเหรอนโม มีเพื่อนไปหมดแล้ว ปกติจะมีเพื่อนมีพี่อรไทยมาเล่นด้วย มีน้องเมย์มาเล่นด้วย พี่ทองผาภูมิก็อยู่ตรงนู้นนู่นไกลๆนู่นยังตกมันยังไม่หาย แม่โมมีก็อยู่นี่เลยฮะ แล้วก็ยังกินนมแม่อยู่ทุกวัน นะโม ขนาดพูดอย่างนี้แล้วยังกินนมแม่อยู่เลย กินเก่งมากเลยครับ กินเก่งมากเลยนะโมเนี่ย เออหางสวยมากเลย หางตรงมาก หางตรง หายากนะลูกช้างที่จะหางตรงๆอย่างนี้ ส่วนใหญ่ก็เกิดมาก็ หางบิดหางงอ ควานช้างก็ต้องมาคอยดัดหาดัดให้ตรง โอ้โหอ้วนเหลือเกิน นี่เร็วนี่เร็ว หาโมมานี่เร็ว มานี่หน่อยมานี่หน่อยหันหน้ามานี่หน่อยโอ้ หันหน้ามาแล้ว หล่อมากเลยนะเราเนี่ยหล่อมากเลย กินอิ่มยังกินนมยังวันนี้หม่ำนมยัง หม่ำนมยังวันนี้ ดูมือยาวมากเลย โมดื้อๆฉายาเขาเด็กดื้อ ฉายาเด็กอ้วนด้วยเด็กดื้อเด็กอ้วนโหเยอะมากฉายาเขา นั่งลงโชว์ดินั่งลงโชว์ดิ นั่งโชว์หน่อยนั่งโชว์หน่อย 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 ใส่จะอิ่มแล้วเนี่ยจะอิ่มแล้วเนี่ยตาเบลอมองจะง่วงนอน โอเคงั้นแล้วเจอกันใหม่นะเดี๋ยวมาเยี่ยมนโมใหม่ฮะ บ๊ายบาย เดี๋ยวค่อยมาเยี่ยมน้องนโมใหม่ครับเดี๋ยวให้ น้องเขาพักผ่อนกันฮะอ่านะครับนายให้น้องเขาพักผ่อนก่อนครับแล้วเจอกันครับ บ๊ายบายครับบ๊ายบาย